รีวิว ASUS Vivobook 13 Slate OLED จะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ จะเป็นแท็บเล็ตก็ดี ตามปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงโน้ตบุ๊กแบบ PC Tablet เนี่ย เราก็จะไปคิดถึงพวกโน้ตบุ๊กที่มันสามารถพับจอได้แบบ 360 องศาใช่ไหมครับ อย่าง ASUS เองเนี่ยเขาก็จะมีอย่างซีรีส์พวก ASUS Vivobook Flip นะครับ ZenBook Flip เป็นต้น แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับ เราสามารถที่จะถอดจอนี่ออกมาจากคีย์บอร์ดได้เลยจริงๆนะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยนี่แหละครับคือ PC Tablet ที่แท้จริง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมีความพิเศษยังไงบ้าง body ของตัวเครื่องนะครับก็จะมาในโทนสีดำด้านนะ ตัดขอบด้านบนด้วยสีเงินไทเทเนียมเล็กน้อยบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ที่ตัวจอของเขานะครับก็จะเป็นจอทัชสกรีนแบบ OLED นะครับเคลือบผิวด้วย Gorilla Glass นะ ป้องกันรอยขีดข่วน ความละเอียดจอนะครับอยู่ที่ Full HD 60 Hz นะ อัตราส่วน 16:9 นะครับ สามารถให้ขอบเขตสีของจอเนี่ยได้กว้างถึง 100% ตามมาตรฐาน DCI P3 เลยนะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 550 nit Response Time เนี่ยก็อยู่ที่ 0.2 millisec ครับ รองรับ HDR ขั้นท็อปอย่าง Dolby Vision แล้วก็ระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยนอกจากนี้นะครับตัวจอเนี่ยยังผ่านมาตรฐาน Pantone Validate นะครับพร้อมกับ TUV Rheinland ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าจอตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยลดแสงสีฟ้า ช่วยถนอมสายตาแล้วนะครับเรายังสามารถใช้จอนี้เนี่ยไว้ใช้พรูฟงานกราฟิก งานปริ้นทั้งหลายได้ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูพอร์ตของรุ่นนี้กันบ้างนะครับว่าให้อะไรมาบ้าง บริเวณด้านล่างนะครับก็จะเป็น connector นะสำหรับเชื่อมต่อกับแผงคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็บริเวณด้านซ้ายมือของเราเนี่ยที่ด้านบนสุดเลยนะก็จะพบกับรูหูฟังนะครับ 3.5 นะครับช่องต่อ USB Type C นะ2ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็ช่องอ่าน Micro SD card slot นะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นรูของลำโพงนะ2ช่องด้วยกัน อีกฝั่งหนึ่งนะครับที่ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงนะครับแล้วก็ตรงนี้นะก็จะมีสกรีนโลโก้ Dolby Atmos ไว้ด้วยนะครับพร้อมกับรูลำโพงนะอีก 2 ช่องรวมทั้งหมดนะครับรุ่นนี้เนี่ยให้ลำโพงมามากถึง 4 ดอกด้วยกัน ที่ด้านบนนะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะสำหรับเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็หรือ sleep เนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับกล้องนะครับรุ่นนี้เนี่ยก็ให้มาถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นกล้องหน้านะความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหลังนะครับนี่อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับความละเอียด 13 ล้านพิกเซลครับ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่ราวๆ 0.75 โลนะครับถ้าเกิดว่าเรารวม accessory ต่างๆเข้าไปนะอย่างพวกอะแดปเตอร์ฝาเคสต่างๆนะครับรวมแล้วเนี่ยก็จะไม่เกิน 0.8 โลนะครับถือว่ามีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเลย สามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยได้อย่างสะดวกเลยครับนอกจากตัวเครื่องแล้วนะครับของแถมที่ ASUS เขาให้มาเนี่ยก็ถือได้ว่าครบครันมากๆนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องไปหาซื้อนะครับอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยเพิ่มเติมเลยอย่างชิ้นแรกนะครับก็คือนี่ฝา stand ด้านหลังนะครับที่สามารถปรับระดับได้สูงสุดถึง 170 องศาเลยนะครับแล้วก็เวลาการยึดติดเนี่ยก็ยึดติดกันแบบแม่เหล็กเลยนะครับแบบนี้ประกบเข้าด้วยกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมี แผงคีย์บอร์ดที่เขาให้มาด้วยสังเกตตรงบริเวณ touchpad นะครับ ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะ พอๆกับพวกโน้ตบุ๊กรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ เวลายึดติดกันนะครับกับตัวจอนะครับ นี่ก็ประกบกันแบบนี้ได้เลยผมขอตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ สวยๆแบบนี้ แล้วก็เขาก็ให้แถมนี่นะครับ กระเป๋านี่แบบ carry case นะครับสำหรับเป็นกระเป๋าแบบพกพานั่นเอง นะครับ แล้วก็จะมีตัว อะแดปเตอร์นะครับ ก็หัวชาร์จของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Type C เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะ ไว้ชาร์จกับที่พอร์ตด้านข้างได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ขาดไม่ได้ครับ ปากกาครับ ปากกาของเขานะครับ รองรับแรงกดได้มากถึง 4,096 ระดับเลยนะครับ หัวเนี่ยเขาก็มีให้เปลี่ยนมากถึง 4 หัวด้วยกันนะครับ ตรงด้านข้างของปากกาตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้เป็นแทนคำสั่งได้ด้วยนะครับ ปุ่มล่างเนี่ยก็สำหรับใช้แทนคำสั่งคลิกขวานะครับ ส่วนปุ่มด้านบนนะใช้แทนคำสั่งลบนะครับ ที่ท้ายปากกาด้านบนนะครับ ก็จะมีปุ่มกดอยู่ด้วยนะ การกดปุ่ม 1 ครั้งเนี่ยใช้แทนคำสั่งนะครับ เรียก Microsoft Whiteboard ขึ้นมานะครับ การกดปุ่ม 2 ครั้งก็จะเป็นการ capture หน้าจอนั่นเอง ส่วนการชาร์จปากกานะครับ ก็ง่ายมากนะครับ เราเพียงแค่ดึงนี่ตรงนี้ออกมาครับ ก็จะเจอกับพอร์ต USB Type C นะ สามารถที่จะเอาสายชาร์จนะครับ ที่เขาแถมมาให้ในกล่องเนี่ยเข้ามาเสียบชาร์จได้เลยครับ มีปากกาแล้วนะครับ ก็จะต้องมีที่เหน็บปากกานะแถมมาให้ด้วยนะครับ นี่เลย ที่เหน็บปากกานี้นะครับ ก็สามารถยึดติดกับฝาเครื่องด้านหลังนะครับ แบบแม่เหล็กได้เช่นกันนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ปึ๊บเหน็บไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาปากกานะมาเสียบไว้นะครับ นี่แบบนี้ได้ปึ๊บ ตัว Vivobook 13 Slate OLED นะครับ ก็จะใช้ CPU Quad Core นะรุ่น Silver N 600 นะครับ มี RAM 4 GB หน่วยความจำเนี่ย 128 GB ครับ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Windows 11 นะ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการตัวใหม่นะของ Microsoft เลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Windows 11 นะครับ มันจะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลนะ ให้เป็นไปตามการหมุนของจอได้นะครับ อย่างตอนนี้นะ รูปแบบของการแสดงผลของจอเนี่ยมันเป็นแนวนอนใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่าไอคอนต่างๆ แล้วก็ Taskbar เนี่ยเราก็จะเห็นได้แบบเต็มที่เลยใช่ไหมแต่เกิดว่าผมลองหมุนจอนะครับให้เป็นแบบแนวตั้ง แบบนี้ครับสมมติเป็นแบบแนวนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่าพวกไอคอนนะครับมีการปรับเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัตินะครับ รวมไปถึง Taskbar นะบริเวณด้านล่างก็จะมีการย่อส่วนนะครับ รวมไปถึงปรับรูปแบบไอคอนต่างๆเนี่ยให้แสดงผลแล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยครับ ซึ่งรูปแบบการใช้งานของรุ่นนี้นะครับ เราก็สามารถปรับได้ถึง 4 แบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยก็คือแบบแท็บเล็ตครับ เราสามารถที่จะใช้งานตัวเครื่องเนี่ยร่วมกับปากกานะครับ เอาไว้present งานวาดภาพได้นะครับ ส่วนแบบที่2เนี่ยก็คือ Portrait Mode ครับ ก็คือการเอาตัวคีย์บอร์ดออกนะครับ แล้วก็ จับจอนะครับหมุนในแนวตั้งนะ ก็เหมาะกับการอ่าน e-book นะครับท่องเว็บไซต์ ส่วนแบบที่ 3 นะครับก็คือแบบ Landscape Stand นะครับก็คือการวางตัว Vivobook 13 Slate OLED เนี่ยในแบบแนวนอนนะก็เหมาะเอาไว้ดูหนังนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเวลาเราเอาคีย์บอร์ดมาต่อเนี่ยมันก็จะกลายร่างกลายเป็นโน้ตบุ๊กนะเอาไว้ทำงานพิมพ์งานต่างๆได้ครับ ก็จะเหมาะกับการทำงานด้านเอกสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint นะครับซึ่งชุด Microsoft Office นะครับก็มีติดตั้งมาให้พร้อมกับในตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมนะสามารถใช้งานได้ตลอดอายุการใช้งานของตัวเครื่องได้เลยนะครับการตอบสนองต่อคำสั่งของคีย์บอร์ดนะครับรวมไปถึง Touchpad เนี่ยผมรู้สึกได้ว่ามันรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงอาการหน่วงค้างหรือว่า delay แต่อย่างใดนะครับหรือว่าอย่างตอนที่ใช้งานนะครับร่วมกับปากกาเนี่ยตอนที่ผมวาดรูปอยู่นะครับพวกเส้นสายต่างๆนะครับก็มาตามการขีดเขียนของผมได้เลยนะครับเวลาลบเส้นนะครับก็ทำได้อย่างไม่มีสะดุดเลยครับ ส่วนการดูหนังบนเครื่องนี้นะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบมากเลยครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นจอ OLED นะเม็ดพิกเซลเนี่ยสามารถที่จะเปล่งแสงได้ด้วยตัวเองนะครับทำให้สีดำเวลาที่ตัวจอเขาแสดงออกมาเนี่ยมันคือความดำสนิทจริงๆนะครับพอมารวมกับ HDR แบบขั้นท็อปอย่าง Dolby Vision นะครับทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยมันดูมีมิติมากๆเลยครับรวมไปถึงนะครับเสียงจากลำโพง 4 ดอกเนี่ยก็ให้พลังเสียงได้ดีเลยกระจายเสียงได้ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็เพิ่มอรรถรสนะครับในการดูหนังเนี่ยให้สนุกขึ้น บอกไว้เป็นข้อมูลกันสักเล็กน้อยนะครับการใช้งานจอ OLED ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่ต้องไประมัดระวังให้มากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับอย่างในตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมนะที่ชื่อว่า My ASUS นะครับ ที่จะช่วยถนอมนะครับการใช้งานจอ OLED ของเราเนี่ยให้ใช้งานได้อย่างยาวนานมากยิ่งขึ้นครับเขามีตัวช่วยอย่าง Pixel Refresh นะครับที่จะเป็นการเรียก Screen Saver ขึ้นมาโดยอัตโนมัติหรือจะเป็น Pixel Shift นะครับที่จะเป็นการขยับภาพในหน้าจอเนี่ยไป1พิกเซลนะครับนอกจากนี้นะครับในตัวโปรแกรม My ASUS เนี่ยก็ยังมีการตั้งค่าต่างๆด้วยนะครับเช่นการตั้งค่าเสียงนะครับการตั้งค่าอุณหภูมิสีเนี่ยเราก็ไปลองเล่นกันได้นะตัวเครื่องนะครับก็รับประกันยาวนาน 2 ปีเต็มนะครับครอบคลุมมากกว่า 57 ประเทศทั่วโลก พร้อม Perfect Warranty ประกันอุบัติเหตุ 1 ปีเต็มครับ ก็ถือได้ว่า ASUS Vivobook 13 Slate OLED รุ่นนี้นะ ครบเครื่องทั้งเรื่องการทำงาน แล้วก็ดูหนังฟังเพลงเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานเนี่ยได้หลากหลายนะ รองรับทั้ง Dolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos ด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะ PC Tablet ภาพสวยเสียงดีเนี่ยไม่ควรพลาดรุ่นนี้อย่างเด็ดขาดครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพร้อมกับ Subscribe นะ Channel LCDTVTHAILAND ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ